ช่วงเริ่มตั้งครรภ์อ่อนๆ ไม่ทราบว่าตัวเองมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้น อาจจะคิดว่าเป็นการเลื่อนของประจำเดือนทำให้ประจำเดือนมาช้า แล้วไปรับประทานยาขับเลือด จะส่งผลอันตรายกับทารกในครรภ์ไหม เพราะบางคนมีความกังวลมาก แล้วก็เจอเคสส่วนใหญ่เลยนะคะ คิดแต่ว่าเอ๊ะตัวเองประจำเดือนเลื่อน ประจำเดือนขาด ก็เลยไปซื้อยาขับเลือดมากินแล้วคราวนี้เกิดตั้งครรภ์เกิดขึ้น มีความกังวลมากๆเลยว่าเอ้ยลูกเกิดมาจะแข็งแรงสมบูรณ์ไหมลูกจะพิการไหมนะคะคุณแม่อย่าเพิ่งกังวลจนเกินไปนะคะ ถ้าเรารับประทานปริมาณที่เยอะก็อาจจะส่งผลทำให้คุณแม่ตกเลือดหรือว่าแท้งออกมาได้ หรือรับประทานในปริมาณที่ไม่ได้มากจนเกินไปนะคะ สามารถตั้งครรภ์ต่อได้ แล้วมีความกังวลว่าลูกจะพิการไหมลูกจะสมบูรณ์แข็งแรงไหมเราจะต้องรีบไปฝากครรภ์นะคะ เราจะต้องแจ้งคุณหมอว่าก่อนที่เราจะตั้งครรภ์เราไม่รู้ว่ามีการตั้งครรภ์เนี่ยเรารับประทานยาขับเลือดไป ซึ่งคุณหมอจะเฝ้าดูติดตามอาการอาจจะมีการอัลตราซาวด์ดูเรื่อยๆนะคะ ดูพัฒนาการของทารกในครรภ์หรือว่าคุณหมอก็ให้สังเกตอาการมีปวดท้องไหมมีเลือดออกไหมจะเสี่ยงต่อภาวะแท้งไหมซึ่งเราต้องเฝ้าติดตามอาการเหล่านี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็คือจะมีการนัดตรวจครรภ์ทุก1 เดือนในช่วงท้องอ่อนๆ ถ้าช่วงท้องแก่ก็นัดฝากครรภ์ถี่ขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ ส่วนเรื่องของพัฒนาการทางด้านสมองบางคนกังวลว่าเอ้ยร่างกายไม่เป็นไรแล้วนะคะ ไม่พิการสมบูรณ์แข็งแรงแล้วด้านร่างกายแล้วสมองของลูกเราจะดีไหมเพราะเราทานยาขับเลือดไป อันนี้เราจะต้องไปดูตอนที่ลูกของเราเกิดแล้วนะคะ ดูพัฒนาการของลูกสมส่วนไหมตามวัยไหม แล้วก็ดูไปเรื่อยๆนะคะสำหรับพัฒนาการของเด็กที่โตขึ้นเรื่อยๆสมองเขาเป็นยังไง ซึ่งเราไม่สามารถตัดสินได้ตอนนี้นะคะ ว่าเด็กจะมีสมองพิการนะคะ หรือว่าเด็กจะปัญญาอ่อนอะไรไหมยังบอกไม่ได้ต้องรอให้เด็กเกิดก่อนนะคะสำหรับพัฒนาการด้านสมอง แต่ด้านร่างกายเนี่ยเราก็สามารถดูได้นะคะ จากการอัลตราซาวด์ถ้าปริมาณที่เยอะนะคะไม่มีผลกับทารกในครรภ์นะคะ ก็อาจจะไม่มีผลใดๆ เด็กก็อาจจะคลอดมาปกติดีไม่มีภาวะพิการ หรือไม่มีพัฒนาการทางด้านสมองที่ล่าช้าก็ได้ อันนี้ก็บอกไม่ได้ แต่ว่าถ้ารับประทานในปริมาณที่เยอะจริงๆนะคะ อาจจะมีผลตั้งแต่เด็กในช่วงเริ่มตั้งครรภ์เลยนะ เด็กเขาไม่สมบูรณ์แข็งแรงในช่วงตั้งครรภ์เขาไม่เจริญเติบโตต่อ ก็อาจจะเป็นภาวะที่แท้งแล้วเด็กหลุดออกมาก็ได้นั่นเองค่ะ